เรียกได้ว่าเป็นการฉลองแบบยิ่งใหญ่สำหรับธุรกิจใหม่ของสามีภรรยาสุดฮอตเป๊ก-ธัญชัยและธัญญาธัญญาเรศที่หันมาจับธุรกิจเกี่ยวกับอาหารซึ่งด้านสามีรุกตลาดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบรนด์ไทยแต่รสชาติไม่แพ้ต่างชาติอย่างบะหมี่มาเฟียพร้อมด้วยคอนเซปต์เผ็ดถูกลิ้นคนไทยพร้อมสูตรลับพริกสามสหายที่ตอนนี้เสียงตอบรับจากผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารสชาตินี้ที่ต้องการและรวมถึงครั้งนี้ได้เปิดตัวอาหารเสริมที่มีทั้งยาลียาไฟเบอร์ไลโปวิตามินซีนมผึ้งถึงแม้จะเปิดตัวไปได้ไม่นานก็มีลูกค้าซื้อแล้วซื้อซ้ำโดยภายในงานบะหมี่มาเฟียแอนด์ยาลิยาฉลองยอดขายตามใจปรารถนาจัดขึ้นที่ร้าน แอส ยู วี ถนนประเสริฐมนูกิจค่ะ
ก็เป็นบะหมี่น้องใหม่นะครับ เป็นบะหมี่เผ็ด ไม่ใช่สไตล์เกาหลีสไตล์ไทย มันจะบอกว่าไงดีอ่ะบะหมี่มาเฟียเนี่ย มาเฟียนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมนะ มาเฟียเป็นพริกสามสามชนิด เป็นพริกที่มีความเผ็ดมาก มีสีสวยมาก แล้วก็มีกลิ่นหอมมาก มันเลยมารวมกันแล้วเป็นมาเฟีย
อืม
มาเฟียของพริกไม่ใช่มาเฟียคนเส้นก็จะเป็นเส้นที่อ่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าเส้นแล้วเส้นเนี่ยมันมันก็จะเป็นเกาหลีไหมไม่ใช่ จะเป็นมาม่าไหมไม่ใช่ มันก็คือพยายามทำให้มันอยู่ตรงกลางเพราะว่าคนไทยเราอ่ะเป็นเป็นชินคุ้นคุ้นชินกับมาม่าเส้นมาม่านะครับ แต่มันก็มีความหนากว่าเส้นมาม่าปกติ แต่ก็ไม่ถึงเกาหลี ก็อยู่ตรงกลางระหว่างเส้นมาม่าปกติกับเส้นเส้นเกาหลีก็เลยเป็นบะหมี่มาเฟียของเรา ซึ่งจริงๆแล้วบริษัทมาม่าก็เป็นบริษัทผลิตเส้นให้เรานี่แหละ
เป็นเส้นอบ
เป็นเส้นอบครับไม่ใช่เส้นทอด
ต้องต้ม
ต้องต้ม สี่ถึงห้า นาทีแล้วแต่ว่าจะชอบความแข็งหรือความนิ่มขนาดไหน สองสีเนี่ยอย่างเงี้ยเอ่อ plus ศูนย์จุดห้า ก็คือเผ็ดน้อยหน่อย
อือหือ
plus หนึ่งก็คือเผ็ดมากหน่อย เดี๋ยวก็จะมีรสชาติอื่นๆออกมาอีกครับ
อืมด้วยความด้วยความที่อยู่ตรงกลางก็เลยขายดีเป็นแฮมเทท่า
มันก็เป็นช่องว่างของของของอะไรอ่ะ
เออ
ของตลาดที่ไม่มีบะหมี่เอ่อเผ็ดของไทยเลยที่ที่ไปสู้กับเกาหลีเขา เราก็อยากพยายามทำให้รสชาติไทยของเรา หรือว่าใช้พริกของเราแล้วก็ความเผ็ดแบบไทยๆให้มันไปสู้ต่างชาติเขาได้บ้าง ก็ต้องบอกว่าตอนนี้มันเริ่มวางไปได้ประมาณสัก หกเจ็ดพันสาขาของเซเว่นนะครับ แล้วก็โลตัสแล้วก็วิลล่าฟู้ดแลนด์แล้วก็ใน TikTok ออนไลน์ทั้งหลายแหล่นะครับ แต่ว่าสักประมาณ สองอาทิตย์ สามอาทิตย์นี้ก็คงมีเกินคาดนะครับ เพราะว่าคือการยอดขายอะเกินเกินคาดอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ที่ที่ happy มากกว่าก็คือคนชอบรสชาติ ซึ่งเรากลัวกลัวว่าจะสู้ของต่างประเทศไม่ได้อะไรแบบนี้ก็คือ ก็คือก็ทำให้เห็นว่าคนไทยก็ชอบรสชาติไทยๆนะก็ก็กังวลมากๆเหมือนกัน แต่เราด้วยความที่เราเอ่ออะไรอ่ะคือคิดค้นแล้วก็พัฒนามาตั้งแต่โควิดอ่ะ ก็น่าจะเกือบสี่ปีนะ สำหรับซอสยิ่งตัวยากเลย เส้นเส้นไม่เท่าไหร่แต่ว่าตัวซอสที่ยากมากที่จะเป็นแบบนี้สำหรับคนทานเผ็ดเท่านั้นเพราะฉะนั้นคนไม่ทานเผ็ด กลับไปมาม่าหมูสับเหมือนเดิม แต่คนไหนที่ชอบทานเผ็ดแล้วอ่ะมาลองตัวนี้คือเราเราเรา
ราคาความเผ็ดเลย
คือมาเฟียต้องมีความเผ็ด
อ่าเผ็ดร้อน
เผ็ดมากเผ็ดน้อยแค่นั้นเองมันบังเอิญมากกว่า ก็ก็แซวเยอะแต่ว่าผมก็พยายามอธิบายว่าเฮ้ยอันนี้มันมันเป็นมาเฟียผงพริกไม่ใช่จริงๆตอนแรกผมออกรสชาตินี้มาเนี่ยคือกลัวว่า คนจะทานไม่ได้เพราะว่าอย่างลูกเราหรืออะไรเราเนี่ยก็เป็น target ของของการขายบะหมี่พวกนี้เหมือนกันซึ่งตัวลียาเองเลยทานไม่ได้เลยเพราะตัวนี้เผ็ด แต่พอตัวนี้ออกมาเนี่ยลียากินทุกวัน จริงมันก็ทำให้รู้ได้ว่าอันนี้มันลดเผ็ดลงเยอะ
แซ่บค่ะ คือตอนแรกที่ออกตัวเนี้ยเราก็จะแบบใส่น้อยๆ เพราะว่าเราทานเผ็ดได้ไม่เยอะ แต่พอหลังจากออกตัวใหม่มาก็คือโอเคเลยค่ะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ทานเผ็ดได้น้อย
อ่า
ตอนแรกมันเผ็ดเกินอ่ะ
ยอดขายอันนี้ดีกว่า นั่นแปลว่าคนไทยเรากินเผ็ดมากมากกว่าส่วนน้อยที่จะกินอันนี้อันนี้กิน
ใครชอบกินเผ็ด
ก็
กินน้ำหนักขึ้นก็ต้องไปทางนี้นะ
พอพอพอเรากินแป้งเยอะใช่ไหมคะ กินแป้งเยอะเราต้องต่อด้วยนี่เลยค่ะไฟเบอร์ ใช่ไหมเราต้องล้างล้างแป้งล้างไขมัน
เออเกื้อหนุนกัน
ใช่เราเกื้อหนุนกัน เพราะว่าตัวนี้ทานแป้งเยอะแล้ว เราก็เลยต้องต่อด้วยไฟเบอร์ จัดการกับแป้งไขมันในลำไส้ เพราะมีตัว psyllium husk ดึงเอาไขมันจากลำไส้ออกมานะเราจะได้ลดพุง ใช่ไหมพี่ พี่เป๊กติดมากตัวนี้
เออ จริง
ขโมยตลอดเวลา
ใช่ก็เหมือนเลมอะไรนะเมลอนอ่ะ
เมลอน เมลอนรสชาติมาจากสเปนนะคะตัว flavor ใช่ค่ะ
ดีดี
ตัวนี้ดีงามกินแล้วแบบดีงาม
แต่จะบอกให้ว่า ที่เห็นเห็นนี่ผมออกแบบหมดนะ
ออกแบบออกแบบเอง
เออจริง
ออกแบบแบบผลิตภัณฑ์ ใช่ไหมเออเสื้อค่ะ
คือกินอันนี้เสร็จอันนี้
แล้ว
ต่อเลย
ต่อเลยเสร็จยังไงคะผิวต้องสวย
อ่านอกจากตัวนี้มีอะไรคะ
ผิวต้องสวยด้วยนะคะ ตัวไลโปวิซีนะคะ มาใช้นวัตกรรมจากอเมริกา liposomal ที่มันจะทำให้วิตามินซีซึมเข้าสู่ร่างกาย ดูดซึมได้ดีกว่าวิตามินซีทั่วไปถึง สี่ เท่าทำให้วิตามินซีถูกดูดซึมเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์
สคริปต์อยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย
อยู่ในหัวค่ะ ค่ะ มาพร้อมกับนมผึ้งกันแก่ ชงดื่มด้วยกันได้อร่อยมาก นมผึ้งเป็นราชินีของการแบบต้านแก่ แล้วก็ช่วยตัววิตามินซีเสริมสร้างภูมิ อันนี้สู้ได้ไหม สู้ได้ไหม
อ่าเข้ากับสินค้าเยอะนะคะ
ใช่เยอะค่ะ แล้วก็ตัวนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง สี่ร้อยเก้าสิบ
อ่า ของเรามีโปรไหมคะของเรามีโปรไหมคะ
มีโปรไหมพี่เป๊ก
เอ้ยยังไงวะ
เป็นที่ที่จะแจก
เดี๋ยวแจกพวกเราอยู่แล้ว
ประสบความ
คือตัวเทเองอ่ะก็จะไปมูบ่อยอยู่แล้วค่ะ ล่าสุดก็เพิ่งกลับมาจากฮ่องกงก็คือไปไหว้พระไปขอพร แล้วก็แล้วก็เพิ่งไปไอ้ไข่มาด้วย ส่วนใหญ่ถ้าไปอย่างนี้ก็ธุรกิจล้วนๆเลยค่ะ แต่ว่าก็อย่างก็จะมีไปสายทางทางพระสร้างพระพี่เป๊กก็สร้างวัดอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นเราก็จะไปแบบสร้างบุญ
เอามาทุกสายแหละ
เออทุกสาย
ให้ให้ฝากธัญญาขอ
ได้
ก็ยอดแล้วก็แอบแอบไว้ในใจ <laughs> ก็ขอแหละ เวลาไปที่ไหนเราก็ขอค่ะ ใช่ให้ได้ทะลุเป้าตามใจปรารถนาของเรา
มันชื่อของร้านนี้
ใช่
เป็นชื่อของร้านนี้
เป็นชื่อร้านเลยค่ะ เดี๋ยวมีเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวมีมาเรื่อย
เอาเอาเอาแค่นี้ให้พอดีพอดีก่อน
ๆ มันก็ต้องมีโปรเจกต์เรื่อยๆ ค่อยๆ ปล่อยทีละทีละตัว ก็จริงๆ พอมาจับธุรกิจอาหารเสริมจริงจังอะค่ะ ก็รู้ว่าเออเราไปทางเนี้ย work สุดแล้ว ปกติที่ผ่านมาธุรกิจหลายอย่างก็เจ๊งกระบงเยอะเลย
แล้วอันนี้ผมว่าเรื่องอาหารไม่ว่าจะอาหารเสริมหรืออาหารแบบมันมันค่อนข้างยั่งยืน
ใช่ไหม พี่เป๊กไปทางอาหารพี่มาทางอาหารเสริม
ก็บะหมี่มาเฟียนะครับ ศูนย์จุดห้า เผ็ดน้อยซองสีแดง พลัสหนึ่งเผ็ดมาก
เออ
ซองสีดำ
ครับ
หาซื้อได้ตามเซเว่นโลตัสฟู้ดแลนด์วิลล่าแล้วก็ตามออนไลน์ทั่วไปนะครับ
ค่ะ
อ่ะพี่ยาครับ
ส่วนเออของที่ก็อาหารเสริมนะแบรนด์ยาลียาก็เป็นชื่อตัวเรากับชื่อลูกรวมกัน ก็ช่วยกันคิด พี่เป๊กก็เคาะมาที่ยาลียานะคะ ก็มี ตัวไฟเบอร์ตัวแรกนะคะที่ออกมาแล้วยอดถล่มทลายมาก เพราะว่าลูกค้าซื้อซ้ำเยอะ แล้วก็ตัวล่าสุดก็เป็นวิซีนะคะ แล้วก็ตัวนมผึ้ง
อะไรนะฮิปโป
เพราะฉะนั้น ไลโปไลโป นี่ก็เรียกผิดตลอดเวลาเมื่อกี้เรียกปีโป้ปีโป้บอกไม่ใช่ปีโป้ไลโปมาจาก นวัตกรรมจากอเมริกา liposomal
อ๋อ
อืม
ลึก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 